สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ 26 ตุลาคม 2565วันนี้ก็มารีวิวต้นไม้ให้ดูครับนี่
มาดูบอนสี
ครับบอนสีครับนี่ <laughs> สีเหลืองครับ
นะครับ สีเหลืองนะครับ สวยงามมากนะครับ
นี่
ปกติเขาเรียกต้นอะไรนะเนี่ย
จันแดง
ต้นจันแดงนะครับ
แดงครับ
แต่มันเป็นต้นบอนสีไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราขาย เป็นสีเหลืองสวยงามมากนะครับ เนี่ย หลายใบใบละประมาณเป็นแสนๆนะครับ หมดนี่ก็ประมาณสักล้านหนึ่งก็ว่าจะขายอยู่ล้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังออกสีอย่างสวยงามนะครับ ต้นใบละแสนใบละแสนถ้ามีใบละแสนนะครับ ใบ ละแสนนี่กำลังออกนะครับกำลังเริ่มออกด่างๆแล้วครับ ออกเป็นสีเหลืองๆนะครับอันนี้
ใช่ครับ
ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ เราจะขายล้านหนึ่งนะครับ ต้นนี้นะครับกระถางเนี้ย เนี่ย ต้นจันแดงนะครับ
ครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาถ่ายให้ดูว่าเราก็มีบอนสีเหมือนกันกับที่อื่นนะครับ
ครับ
สีเหลืองสวยงามมากนะครับ ดู
ใช่ครับสีเหลืองครับ
สีเหลือง
ครับสีเหลืองครับ
ต้นละล้านนะครับ
สีเหลืองครับ
ล้านหนึ่งนะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับ บ๊ายบาย
บายครับ